แล้ววันพ่อที่ผ่านมาฮะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณพ่อไหม
วันพ่อนี่คือไม่ได้อยู่กับพ่อครับก็คือพ่ออยู่ภาคใต้อยู่อำเภอทุ่งสงอยู่ที่บ้านครับ แล้วก็ไบร์ทก็ทำงานด้วยวันนั้นก็ได้พอทำงานเสร็จก็ได้โทรไปหาพ่อครับ ก็บอกรักพ่อผมไม่เคยทำเลยอ่ะพี่
แล้วพอทำครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ก็ตอนโทรไปปุ๊บพ่อบอก มีอะไรจะพูดไหม <laughs> รู้ทันด้วย แล้วไปก็ อายอ่ะ ก็ไม่เคยบอกก็ ก็กั้นใจบอกไป เออ รักป้านะอะไรอย่างงี้เออป้า
เป็นไงบ้างพอบอกไปครั้งแรก
ป้าก็หัวเราะ
บอกรักพ่อกับบอกรักแฟนเนี่ยยากกัน
โอ้โหบอกรักพ่อ
แฟนนี้บอกบ่อยอยู่แล้ว
แฟนนี้ ก็ ไม่รู้ว่าก็ถ้าอยากบอกก็บอกครับ
ให้ฝากผลงานนิดนึงแล้วกัน
ก็ ตอนนี้นะครับก็มีซิงเกิลแรกครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนติดตามกันเยอะๆนะฮะ ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตเลยนะครับไบร์ทก็ตั้งใจมากๆกับเพลงนี้ ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเพื่อ ให้คุณผู้ฟังติดใจแล้วก็ติดตามไบร์ทไปโดยตลอดนะครับ ก็อยากจะฝากผลงานเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี ก็เพิ่งถ่ายไปแล้วครับ ก็เร็วๆนี้คาดว่าน่าจะปล่อยแล้วครับ
ดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างช่องทางการดาวน์โหลด
ก็ช่องทางการดาวน์โหลดนะฮะ ก็ระบบ True Move H นะครับ กด สอง สี่ ตัว แล้วก็โทรไปเลยนะครับ แล้วก็บอกพนักงานพี่เขาว่า ขอเพลงอย่าเพิ่ง Say No ฮะ เท่านั้นเลยครับ ได้ยินไบเสียงไบเนี่ยกรอกหูทุกวัน